إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงเถิด เพราะการยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราได้ ประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้ และในวันกิยามะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย จงสดุดี จงแสดงความชูโกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆ เพราะเนียมะห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทาน ให้กับพวกเรานั้น มันมากมาย ไม่สามารถที่จะ คำนวณได้ ซึ่งการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้โอกาสกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการมารวมตัวกัน ศอลาตุลจุมุอะห์ ในวันนี้ก็ถือเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่ ในการที่เรานั้นจะได้แสดงความเป็นบ่าวอัลอุบูดียะห์ ได้แสวงหาซึ่งความใกล้ชิด ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการปฏิบัติอิบาดะห์ ที่มีความประเสริฐที่มีเกียรติ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่า เหตุการณ์ต่างๆนะครับที่ได้ เกิดขึ้นบนโลกดุนยานี้นั้น ล้วนแล้วเป็น สัญญาณวัลกิยามะห์ ซึ่ง สำหรับผู้ศรัทธาที่ มีความเชื่อมั่นในคำสอนของอัลอิสลามที่มาจากกุรอานมาจากสุนนะห์ของท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาย่อมมั่นใจ และยิ่งเพิ่มซึ่งความ หนักแน่นความแข็งแกร่ง ในอีมานของพวกเขา เขายิ่งจะต้อง ทำตัวให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากที่สุดนะครับเท่าที่จะมากได้ ฟัตตะกุลลอฮะมัสตะตอตุม ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้สุดกำลังความสามารถ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวในหะดีษบทหนึ่ง หะดีษรายงานจากท่านมุอาวิยะห์ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลัมยับกอมินัดดุนยา อิลลาบะลาอุนวะฟิตนะห์ ในบางสำนวนมาบะกียมินัดดุนยาอิลลาบะลาอุนวะฟิตนะห์ ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า จะไม่คงเหลือสิ่งใด ในโลกดุนยานี้ เว้นแต่ ภัยบาลา เว้นแต่ความชั่วร้ายเท่านั้น นี่คือสัญญาณไกลๆวัลกิยามะห์ ที่บรรดาผู้ศรัทธานั้นจะต้องเผชิญ จะต้องพบ และอะไรครับพี่น้องที่จะทำให้เรานั้น ได้รับความปลอดภัย เมื่อโลกดุนยานี้เต็มไปด้วยฟิตนะห์ต่างๆเต็มไปด้วยความชั่วร้าย เต็มไปด้วย บททดสอบต่างๆบางครั้งบททดสอบ ก็จะมาในลักษณะที่รุนแรงหนักหน่วง เมื่อเราได้ศึกษาคำสอนของอิสลาม เราก็จะพบว่า ในขณะที่ ผู้ศรัทธาอยู่ในโลกดุนยานี้ ไม่มีอะไรที่จะทำให้เขานั้น ได้รับความปลอดภัย มากไปกว่าอัลอาฟียะห์ มากไปกว่าอัลอาฟียะห์ ในหะดีษนะครับที่บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซี ซึ่งเชคอัลบานีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวเป็นหะดีษซอฮีฮ์ หะดีษรายงานจากท่านอับบาส บินอับดุลมุตตอลิบ นะท่านอับบาสก็เป็นลุงของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฝ่ายพ่อของท่านนบี และมีอายุมากกว่าท่านนบีไม่กี่ปี และก็เป็นเพื่อน กับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นเดียวกัน ได้กล่าวว่า ได้รายงานและได้กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ หมายถึงวันหนึ่งท่านอับบาสบินอับดุลมุตตอลิบได้พบกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่ายารอซูลุลลอฮ์ โอรอซูลของอัลลอฮ์ โอรอซูลของอัลลอฮ์อัลลิมนีชัยอันอัสอัลุฮุลลอฮ์อัซซะวะญัลละ ได้โปรดสอนฉันสิ่งสิ่งหนึ่ง อัสอัลุฮุลลอฮ์อัซซะวะญัลละ ฉันจะได้วิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า จงขอสิ่งอัลอาฟียะห์ จงขอสิ่งอัลอาฟียะห์ และท่านอับบาสบินอับดุลมุตตอลิบ ก็ได้กลับไป และก็มาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้กล่าวคำถามเช่นเดิมคือยารอซูลุลลอฮ์ อัลลิมนีชัยอันอัสอัลุฮุลลอฮ์ ได้โปรดสอนฉันสิ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งฉันจะได้วิงวอนขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่ายาอับบาส ยาอัมมะรอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โออับบาส ผู้เป็นลุง ของรอซูลของอัลลอฮ์ ท่านจงวิงวอนขออัลอาฟียะห์ ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์ จากหะดีษบทนี้นะครับพี่น้อง ทำให้เราได้ยินคำกล่าวของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำหนึ่งคืออัลอาฟียะห์ อัลอาฟียะห์คืออะไร อัลอาฟียะห์ หากเราวิงวอนขออัลอาฟียะห์ในโลกดุนยานี้ นั่นก็คือเรากำลังวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้เรานั้นได้รับความปลอดภัย ให้ได้รับความปลอดภัย หากร่างกายของเราก็ให้ได้รับความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ให้เราได้รับความปลอดภัย จากฟิตนะห์ความชั่วร้ายต่างๆให้เราได้รับความปลอดภัยนะครับจาก ภัยบาลาบททดสอบที่เราไม่สามารถที่จะรับไว้ นี่คืออัลอาฟียะฟิดดุนยาในโลกดุนยานี้ ส่วนอัลอาฟียะฟิดดีน ให้ได้รับความปลอดภัยในเรื่องศาสนา เพราะความปลอดภัยในเรื่องศาสนานั้นสิ่งที่มันตรงกันข้ามนั่นก็คือ สิ่งที่ มันจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับคนหนึ่งในเรื่องศาสนา ไม่ว่าจะในเรื่องอะกีดะห์ไม่ว่าจะในเรื่องอิบาดะห์ไม่ว่าจะในเรื่องของมารยาท เมื่อมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดทำให้คนคนหนึ่งได้เสียหายในเรื่องศาสนา นั่นหมายรวมว่าคนคนนี้เขาไม่ได้รับความคุ้มครองจากอัลลอฮฺตะอาลาในเรื่องของอัลอาฟียะห์ ดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ สอนคำดุอา นะครับสอนคำดุอาให้กับลุงของท่าน ให้วิงวอนขออัลอาฟียะห์ ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์ซึ่งอัลอาฟียะห์ในโลกอาคิเราะห์ก็คือการที่บ่าวนั้นได้รับความปลอดภัย จากการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รับความปลอดภัยจากนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย ยิ่งใกล้ๆวันกิยามะห์ ความรุนแรงนะครับความชั่วร้าย ก็ยิ่งจะมีมากมาย ยิ่งจะมีมากมาย และจากความรุนแรงฟิตนะห์ต่างๆก็มีหลายประเภททั้งเล็กและก็ใหญ่ ซึ่งอัลอาฟียะห์ฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์มันจะรวมไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าฟิตนะห์ จะเป็นฟิตนะห์ที่เล็กฟิตนะห์ที่ใหญ่ทุกฟิตนะห์ทุกชนิด ไม่ว่าฟิตนะห์นั้นจะ เกิดขึ้นนะครับแบบซ่อนเร้นจะมาในลักษณะแบบซ่อนเร้น เรามองไม่เห็น หรือฟิตนะห์นะครับที่เรานั้นมองเห็นด้วยตาของเรา ดังนั้นเมื่อเราดูในอัลกุรอานพิจารณาในกิตาบุลลอฮ์คัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะพบว่า ไม่มีสิ่งใดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับประกัน อย่างหนักแน่นสำหรับบ่าวคนหนึ่งนั้น ให้เขาได้รับความปลอดภัยทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ ซึ่งให้เขายึดมั่นไว้ ให้เขาหนักแน่นไว้ ให้เขาปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นก็คือในเรื่องของเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะตุลอัลอาม อัลลซีนะอามานูวะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมินอุลาอิกะละฮุมุลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูน อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าผู้ศรัทธานั้นนะครับหมายถึงบรรดาผู้ศรัทธานั้น วะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมิน เขาจะไม่เอา นะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาปะปน กับอีมานของเขา สิ่งหนึ่งสิ่งใดตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อาธรรม เขาจะไม่เอาความอาธรรมมาปะปนกับอีมานของเขา ซึ่งในตัฟซีรต่างอธิบายตรงกันว่า ความอาธรรมในอายะห์นี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนามาฮุวะชิรกนั่นคือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะบรรดาซอฮาบะห์เมื่อได้ยินอายะห์นี้ต่างกล่าวกันว่า และจะมีใครในหมู่พวกเราที่จะไม่ ประสบกับการอาธรรม จะไม่ประสบกับการอาธรรม พอการอาธรรม อัลวุลุมโดยความหมายโดยทั่วไปก็หมายถึงการอาธรรมด้วยการอาธรรมต่อตัวเองด้วยการอาธรรมต่อผู้อื่นด้วย ดังนั้นจะมีใครในหมู่พวกเราที่จะไม่อาธรรมต่อตัวเอง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยกล่าวว่าพวกท่านไม่เคยได้ยิน นะครับอายะห์หนึ่งในซูเราะห์ลุกมานหรือ อายะห์ที่13ที่ท่านลุกมานได้เรียกลูกน้อยนะครับด้วยความรักด้วยความห่วงแหน และกล่าวว่ายาบุนัยยะลาตุชริกบิลลาอินนะชิรกะละซุลมุลอาซีม เรียกลูกและบอกกับลูกสอนกับลูกเตือนลูกว่า เจ้าจงอย่าตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ เพราะการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์การทำชิริกนั้น มันเป็นการอาธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้น เมื่อบ่าวได้มุ่งไปสู่การให้เตาฮีดปรับปรุงเรื่องเตาฮีดในขณะที่เขาอยู่ในโลกดุนยานี้นั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ รับประกันว่าอัลลอฮ์นั้น จะให้ความปลอดภัยกับเขาฟะอุลาอิกะละฮุมุลอัมนุวะฮุมมุฮตะดูนพวกเขาจะได้รับความปลอดภัย และพวกเขาจะได้รับการชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย จากหะดีษที่นบีบอกว่าไม่มีสิ่งใดคงเหลือในโลกดุนยานี้เว้นแต่บาละและฟิตนะห์นั้น ไม่ได้หมายความว่า จะให้เราในฐานะผู้ศรัทธานั้นหมดหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ไม่ใช่ แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังพูดถึงความชั่วร้าย มันจะมีอย่างมากมาย และด้วยกับคำพูดของท่านนบีที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวว่าวะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮะนบีไม่ได้พูดด้วยกับอารมณ์ของนบีแต่นบีพูดด้วยกับวะฮยู ดังนั้นสิ่งต่างๆที่มนุษย์ได้สัมผัสได้เห็นได้ประสบ นั่นย่อมแสดงให้เห็นว่า คำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นจริง และทำให้เราจะต้องตรวจสอบเงื่อนไขของการกล่าวกะลิมะห์ว่าอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์แท้จริงมุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์จากหนึ่งจากเงื่อนไขต่างๆก็คือเราจะต้องเชื่อ อย่างหนักแน่นว่าสิ่งที่นบีบอกสิ่งนบีพูด ที่เป็นมุอญิซาต ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าท่านเกิดขึ้นก่อนหน้านบีในสมัยของท่านและจะเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วจนถึงวันกิยามะห์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่เป็นความจริงและผู้ศรัทธานั้นจะต้องเชื่อครับพี่น้อง และผู้ศรัทธานั้นจะต้องเชื่อ ในหะดีษบทหนึ่งนะครับในหนังสืออัลอะดะบุลมุฟรัดเชคอัลบานีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ได้กล่าวว่าเป็นหะดีษที่ถูกต้อง อันนะรอจุลัน ก็มีชายคนหนึ่ง นะครับ ได้กล่าวถามต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อัยยุดดุอาอิอัฟฎอลุ การขอดุอานะครับแบบไหนชนิดไหนอย่างไรที่ประเสริฐที่สุด ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ตัสอัลุร็อบบักอัลอัฟวะวัลอาฟิยะตะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ ตัสอัลุร็อบบักอัลอัฟวะวัลอาฟิยะห์ ท่านจงวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ อัลอัฟการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ อัลอาฟิยะห์ความปลอดภัย ทั้งในเรื่องดุนยาและในเรื่องศาสนาและในอาคิเราะห์ พอมาอีกวันหนึ่ง ชายคนนี้ก็มาอีกวันที่สอง และได้กล่าวถามต่อรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า อัยยุดดุอาอิอัฟฎอล ดุอาแบบไหนอย่างไร จะขออย่างไรซึ่งเป็นดุอาที่มีความประเสริฐยิ่ง ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า ตัสอัลุร็อบบักอัลอัฟวัลอาฟิยะห์ ท่านจงวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซึ่งการอภัยขออภัยโทษและการอัลอาฟิยะห์การได้รับความปลอดภัยการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชายคนนี้ก็กลับไปแล้วก็มานะครับในวันที่สามก็ได้กล่าวถามเช่นเดิมว่า อายุดุอาอิอัฟฎอน ดุอาประเภทใดดีที่สุดประเสริฐที่สุด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่า ได้กล่าวเช่นเดิมตอบเช่นเดิมว่าตัสอัลุร็อบบักอัลอัฟวัลอาฟียะ ท่านจงวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ ซึ่งอัลอัฟ ขออภัยโทษจากพระองค์นะ และขอความคุ้มครองขอความปลอดภัยจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวหลังจากนั้นว่าอิซาอุตีตะฮุมาฟิดดุนยาซุมมะอุตีตะฮุมาฟิลอาคิเราะติกอดอัฟละฮตะ เมื่อท่านได้ เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาได้ประทานให้แก่ท่านทั้งสองซึ่งการอภัยโทษและความปลอดภัย ในดุนยานี้ อะไรคือความปลอดภัยในดุนยานี้ ก็คือทั้งปลอดภัยในเรื่องของ การถูกทำลายการถูกฆ่านะครับจากโรคภัยไข้เจ็บอัลมะการิวัลวะบะ อัลมะการิวัลมุซีบะห์ทั้งหมดเลยนะครับวัลฟิตันวัลมิฮัน ที่เป็นความชั่วร้ายบททดสอบต่างๆทั้งหมดเลย ทั้งในเรื่องดุนยาและในเรื่องศาสนา ซุมมาอุตีตะฮุมาฟิลอาคิเราะห์และเมื่อท่านได้รับทั้งสองคืออัลอัฟวัลอาฟียะห์ในอาคิเราะห์ด้วย ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ในอาคิเราะห์ และได้รับ ความปลอดภัยหมายถึงปลอดภัยจากการลงโทษของอัลลอฮ์ตะอาลาในโลกอาคิเราะห์ก็ได้อัฟละฮตาโดยแน่นอนท่านได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จแล้ว แน่นอนท่านได้รับชัยชนะและได้รับความสำเร็จแล้ว และยังมีอีกหะดีษหลายๆบทเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับพี่น้อง เช่นหะดีษบทหนึ่ง ท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันนะครับในบันทึกของอิบนุมาญะห์อิหม่ามติรมิซี ท่านอบูบักรนะครับได้ขึ้นมิมบัรในยุคของท่านและก็ได้ร้องไห้ และก็ได้กล่าวได้ยกคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านได้กล่าวว่า ไม่มีสิ่งใดนะครับที่จะดีไปกว่า ดีหลังจากอัลยากีนก็คือความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คืออัลอาฟียะห์ ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าหลังจากอัลยากีนแล้วนอกจากบ่าวคนหนึ่งได้รับอัลอาฟียะห์ได้รับความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้ปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดีต่างๆทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์ ดังนั้นพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายเราจะต้อง วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้มากๆอัลลอฮุมะอินนีอัสอัลุกัลอัฟวะวัลอาฟียะฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ โอ้อัลลอฮ์ฉันขอต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งการอภัยโทษ และการคุ้มครองการได้รับอัลอาฟียะห์จากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้วิงวอนขอให้บ่อยครั้งกับพี่น้อง เพราะโลกดุนยานี้นั้นเต็มไปด้วยสิ่งที่มันอันตราย บางครั้งเราได้รับบททดสอบแบบที่เรานั้นไม่ได้ทันตั้งตัวก็ได้ บางครั้งเราได้รับบาดเจ็บ โดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวก็ได้ บางครั้งเราอาจจะเสียชีวิต โดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวก็ได้ หรือบางครั้งเราอาจจะถูกฆ่า โดยที่เรานั้นไม่รู้สาเหตุก็ได้ ก็เพราะว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าว นะครับเป็นหะดีษที่ ซอฮีฮุนญามิอะห์เชคอัลบานีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ หะดีษรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าละยะติยันนะอะลันนาซิซะมานุน จะมาถึงอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลย จะมาถึงมนุษย์อย่างแน่นอน ลายัดรีอันกอติลูฟีไอชัยอินกอตะละ คนที่เป็นผู้ที่ฆ่านั้น เขาไม่รู้ตัว เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงฆ่า เขาไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงฆ่า นี่หะดีษบันิซอฮีฮ์ครับนบีบอกมา 1,400 กว่าปีแล้ว ดังนั้นเหตุการณ์ใดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะกี่ร้อยเหตุการณ์ผู้ศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปกป้องตัวเอง ดูแลตัวเองด้วยการดูอาขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ตะอาลา และสาเหตุที่จะได้รับความคุ้มครองของอัลลอฮ์ตะอาลาในสิ่งต่างๆที่ศาสนานั้นได้ให้คำสอนกับเราเป็นบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้มีบทบัญญัติไว้ ไม่ว่าจะเป็นดูอาต่างๆการอ่านอัซการต่างๆการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างๆอัลกอติลลายัดรีอันกอติลฟีอัยชัยอินกอตัล และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวต่อไป วะลายัดรีอัลมักทูลุฟีอัยชัยอินกุติลา คนที่ถูกฆ่าก็ไม่รู้ว่าเขาถูกฆ่าเนื่องจากด้วยสาเหตุอะไร คนที่ถูกฆ่านะครับอัลมักทูล เขาไม่รู้ฟีอัยชัยอินกุติลา เขาถูกฆ่าเนื่องจากสาเหตุอะไร นี่คือสิ่งที่เป็นคำสอนของอิสลาม ที่เราทั้งหลายนั้นจะต้อง เชื่อมั่น และขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราพ้นจากความชั่วร้ายต่างๆด้วยกับการที่เรานั้นปฏิบัติตามคำสอนของอิสลามอย่างเคร่งครัด และมัน ในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอนะครับ أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان غفارا.
الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو يتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.